ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องสีข้าวของบริษัทเกษตรพารวยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2 ระบบนะครับผมตัวนี้ 2 ระบบนะครับ สีได้บดได้นะครับ เป็น 2 ระบบนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับสวิตช์ ตัวเบรกเกอร์ตัดไฟนะครับ ตัวนี้เบรกเกอร์ตัดไฟนะครับ ก็จะมีตัวมิเตอร์วัดแอมป์นะครับ วัดแอมป์ไฟที่บ้านนะครับผม สวิตช์ตัวนี้ก็โยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ เปิดปิดโยกซ้ายขวานะครับผม ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น 2 ระบบนะครับ สีได้บดได้นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสีให้ดูนะครับผมตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้ราคาช่วงจัดโปรนะครับ ช่วงนี้จัดโปรอยู่ที่ปกติตัวนี้ราคาที่ 13,900 นะครับ ตัวนี้เราจัดโปรอยู่ที่ราคาเหลืออยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 11,900 บาทนะครับ รวมค่าส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราทำการสีให้ดูนะครับ นี่นะครับผมสีได้ง่ายเลยนะครับผมตัวนี้สีรอบเดียวเลยนะครับสีรอบเดียวได้ข้าวสารไว้หุงไว้ทานได้เลยนะครับผมนี่นะครับในปลายข้าวนะครับ ตัวนี้จะออกมาเป็นลำเลยนะครับ อันนี้เป็นถุงลำนะครับผมตัวนี้ออกมาเป็นลำเลยนะครับผม แล้วดูลำนะครับ ตัวนี้สีมาจะออกมาเป็นลำนี้เลยนะครับผม ลำตัวนี้เป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สามารถให้เลี้ยงวัวได้นะครับตัวนี้นะครับลำตัวนี้ถ้าลำตัวนี้เราดูเหมือนว่ามันหยาบนะครับ ตัวนี้เราสามารถไปบดอีกรอบนึงนะครับ มาบดฝั่งนี้ได้เลยครับ เรามาบดฝั่งนี้ได้นะครับ ตัวบดนี้นะครับ อันนี้ฝั่งบดนะครับผม ตัวนี้บดได้หลายอย่างนะครับ ฝั่งนี้สามารถบดได้หลายอย่าง บดพริกข้าวคั่วพริกป่น บดเมล็ดข้าวโพดมันแห้ง บดอาหารสัตว์นะครับ หรือจะบดพวกสมุนไพรก็ได้นะครับ ตัวนี้บดได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เราสามารถมาบดฝั่งนี้ได้อีกนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตะแกรงบดตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ตะแกรงบดตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราต้องการหยาบละเอียดเราเปลี่ยนตะแกรงนี้ได้นะครับผม เราจะมีแถมตะแกรงไปด้วยนะครับ นี่นะครับ นะครับผม ตัวบดนี้บดได้หลายอย่างนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ ช่วงจัดโปรนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม